สบายดีป้าลุง
บ่แม่นอุปสรรคเด้อเจ้
พอกับบ่าวตาอีกแล้วป้าลุง
ท้าทายดี
ทายความ
ตอนนี้พากัน
เนาะตื่นเต้นขนาดเลยว่ะ
ท้าทายกัน
<coughs> ลุยต่อมือที่สองเนาะ
อืม
เข้าป่าเข้าดงหมุนยุ่งๆเข้าไปแล้วพี่น้อง
ได้
อ่า
<laughs> จักฮอดแสกับบ่ฮู้
<laughs>
บอนที่บ่เคยมา
มันบ่เคยประสบ
แม่น
โอ้ย
พบเพาะจักเทื่อ
เดินทางพี่น้อง
แม่น
ก็เป็น
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่
ว้า
เป็นที่แรกแหกมานสายหู
ใจบุญเบิดทุกคน
เนาะที่ที่เฮ็ดให้เราได้มาเห็น
สายตาพี่น้องเอ้ย อ่า
อีกรอบที่สองแต่ว่าท้าทายกว่าเก่า
อ่า
เราที่ช่องในจุดนี้ครับบ่เคยมา
แม่น
อ
แม่น
เขตนี้บ่เคยมาจักเทื่อ
าพี่น้องเอ้ย มีแต่คอยลงเลยเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยผม
ปา ธรรมศาสตร์สุดๆอื
ธรรมชาติสุด
ม
ปาด
ยามมื้อเช้านี่เย็นพอวะโอเคนี่
ๆเย็นหมอก
หนาว
นี่แม่น
เลย
นั่นแหละ
คุณลุงว่า
ขนาดนี้ยังยี่สิบสามองศาในรถเรื่องแอร์บ่
บ่
โอ้อุณหภูมิยี่สิบสามองศา
เอออุณหภูมิข้างนอกเนาะ
โอ้เบิ่งในผู้
โอ
มันเย็นในอา
โอ
้
กาศลงไปว่าต้นไม้หลายอะนะ
้ย
อืมอืม
น่า
แม่น
ลุยต่อมานี่
มันบ่มีแดดมีนาย
ตอนช่วงอากาศหนาวนะเราค่อยมาได้
อ๋อ
เหมาะ
เขตนี่นะบ่
ถูกน้ำได้หมด
จนสิสะบั้น
อื
แบบ
พุ่นแหล้วเนาะ
มเบิ่งในผู้
หนาวอีหลี มันเย็นเนาะ
อืม
เป็นเขต
มันก็สิสะบั้น
แม่
ภูผาป่าไม้
พอเข้าจนสั่นเนาะ
อ่า
น่า
หมอกนี่เพิ่นลุงว่าอยู่หมอกน่ะ
ท้าทาย ตื่นเต้นนะท้าทายอีก
พอไปฮอดสวนบ้านเขาเจ้า
ลุยเป็นลุยโหลดเข้ากันนะ
อีกมื้อ น่า
อืมพี่น้องเอ้ยพูด
ซื้อมาลุยโดยเฉพาะ
ขึ้นโนนลงโนน
น่าสายบู
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อื
ป้า
แม่น
ม
เอ้ยผมมีแต่ลงกับลงเนาะ
โอ้ ขึ้นขึ้นภูลงภู
แม่น
อ่า
แห้งท้าทายกว่าตอนขามาอีกนะขามายังใครแน่
พี่น้องเอ้ย
มารอบนี้แห้งท้าทายกว่าเก่าเข้าไป
เมียซ้อนก็สิมีอันคำเว้าให้อันลูกหลานฟัง
โดย
ลอย
บาดนี้เนาะ
เมื่อถึงมีความเว้า
ว่าเคยมา
ความจาขึ้นเจ๊กับเราก็โทรมา
ประวัติศาสตร์เนาะ
ลอยป๊า
จะได้อยู่ไส
ดเบิ่งในภู
โอ้ย
เป็นภูสูงชัน
แม่ใหญ่ซ้อนตัวกำลังสิเริ่มนอนอยู่ห้องพักว่ะ
ลอย <laughs>
โอ้ยผู้ใดผู้ใด
สบายดีปะลุงอีกครั้ง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สามเมืองจ่อยนะ
พบพ่อก็ทีมซ้ายลุยแล้วก็
แม่นพี่น้องครบหน้าพอตา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ขอบคุณ
โดย
เอ่อ support
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณ
พวก
ที่
หลาย
โดย
เด็กๆเนาะ
support โดย
ๆแม่น
เด็กๆให้เราได้มาเห็นแบบต่างถิ่นต่างแดนนะ
โดย
งาม
ดีใจหลายที่ได้มา
เดี๋ยวสิฮอดบ้านเขาเจ้าแล้ว
ดีใจ
ใกล้สิฮอดแล้วบ่
แม่
อืมได้มาหา
สบาย
หนทาง
เอื้อย
ดีเด้
สุดยอดเลยพี่น้อง
อสุขุสุคน เตรียม้
ได
ดีใจอืม
เบิ่งเตรียมส้มนำกันพี่น้องเอ้ยรุ่น
ได้อีแม่สอนนี่เป็นอะไรแม่
รุ่นไปนำกัน
โดยเนี่ยเป็นตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตื่น
สดชื่นในหัวหัวอกหัวใจบ่บ่เคยเห็นก็เห็น
ได้บอนบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
เมียซ้อนก็ เมียซ้อนกับ
รู้สึกนี่แม่สิ
มีความสุข
มีความเบิก
ตื่นตื่น
แน่นอนงานนี้
บานจิต
ทุกนอนได้แม่
แม่น
ในใจบ่บ่เคย
นี่
ได้
วิวงาม
อืม พอเป็นร่องน้ำ ฝนตกวังช่วงก่อนๆนั่นนี่ดินยังสุ่มอยู่เลย
โดย
ขนาดในวิวงามเลยนี่นี่
อาจสิฝนแห้ง ป๊า
มันอาจจะเป็นน้ำหมอกลงมา
เบิ่งในภู
ฮอดบ้านเขาเจ้าเลยนะ
อื
อื
ม
อันนี้ค่ะบ้านนะ
ม
แม่
เออได้หมู่บ้าน
อ๋อ้
โอ คืองามแท้บ่นี่นะบ่
สั้นเลย
เออ
แม่น
งาม
ฮะ
ป๊า
อย่าบอกด้วยว่าเขาเจะเห็ดมันบอกเขาเจ้าวันภูเขานะ
เบิ่งในภู อืม
แม่ละวะ
ผู้บอน
บอกเขาเจ้าภูเขาทางหลัง
บอนเขาเจ้าปลูกข้าวเป็นเดินค่ะ
โอ้เฮือนซ่านเขาเจ้าหะนะ
แม่น
ก็สิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะเนี่ยนะ
เออ
บ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยดีแต่ไฟฟ้ายังมาฮอดเนาะเขาเจ้า
่
นั่นแหละ
ได้ใช้แบบ
แม่น
อยู่กับจอกกระแจกไฟฟ้าก็
สบาย
ไฟฟ้า
แต่
ยังมาฮอด
ก็กิน
ว่า
โอ้
ใช้โทรศัพท์นี่คือสิยากพอสมควร
โอ้ยตื่นเต้นเด้
โดยอุ้ยเนาะ
น้อย โอ้ได้มาเห็นแบบ
แม่
อืม
ตื่นตาตื่นใจ
คนบ่เคยประสบพบพ้อพ่อค่ะ
น้อย บ่คิดบ่พ้อ
เออก็จะก็จะ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเห็นต้อง
วัน
โอ
น้องอ้ำว่าไกลไกลโอ้ยมันบ่ได้ไกลลูก
ต้องข้อบ
แม่นพอไปพอมาเนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ support เด็กๆเนาะให้
โรงเรียนนั่นนะ
ให้ทีมงาน
อยู่ไสโรงเรียนฮะ
ในล่า
ได้มาเห็น
พูนสื่อเลยเลย
น้อย
อ๋อ
เป็นสะพานบุญให้เฮากะขอให้อยู่ดี
อ๋อ
แม่นจ้าอืมหาประสบพบพ้อ
มีแฮง
น้องอ้ำ
อา
นี่นักเรียนกระจอกกระแจที่พี่
แม่น แบบธรรมชาติสุดๆเอ้า
อืมเรียนบ่ฮะ
แม่น
นักเรียนบ่นี่
เออโอ้
แม่น
เออ
ย
เออน้อง
อ่ะเนาะปากเด้หมู่บ้าน
เอาเนาะ นี่
เนาะเออ
ตัวนี้
โรงเรียนเขาทางใดบัดนี้อ้าเด็กน้อย
สื่อเลย
อื
สื่อไปเลยเอ
ม
แม่
อ
อืม
อยู่กับภูกับผา
เดี๋ยวนี้ได้เขาเจ้ามีเฮือนน่ะแต่กี้นะมาน่ะเป็นกระต๊อบกระแตบนะ
โอ
อ๋อ
บ้านยังนะ
้
บ้านต่อเฮือ
ตองเฮือ
บ้านต่อเฮือ
เมืองวิลาบุรีพี่น้อง
เมืองวิลาบุรี
เมืองวิระบุรี
ตองเรืองตอง
เออ
น้อย
เฮือ
แขวงสะหวันนะเขต
เพิ่น น้อยเพิ่นก็คือสิแบบ
โอ้ยแข่งสวรรค์นะเนาะมัน
ใกล้ภูใกล้ผาเนาะเพิ่นก็ขึ้นไปหาไม้ลงมาเฮ็ดเรือนเฮ็ด
ตรงบ่เนี่ย
ตรง
ซานของเพิ่น
ว่านะ
แล้วเราก็ลงไปอีกบ่
ภาคน้ำตัวนี้ไปอีก
เออ
เด้เรือนมุงหลังคาด้วยไม้อ้า
ผู้ไทยบ่นั่งทั้งหลาย
อุ๊ยผู้ชายอาบน้ำ
ยังเก่าแก่อยู่
อ้าพี่น้อง
อ้า
เออ
ผู้ผู้ผู้เห็นยังไงเห็นยังไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาๆๆๆๆเฮ็ดแนวใดบัดนี้อันนี้เขาเจ้าหัว
อา
บ่เราลบ
ขวัญเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าซี้ใส่
อา
บ่เราลบโหลดคันนั้นซื่อๆ
อา
อ่า
อ้าว
เป็นสายน้ำลำธารลงมาจากภูโดยเฉพาะแบบ
แม่ก็ซ้อนถามแน่
อา
อืม
น้อย
เย็น
เออ
ดูน้ำ
บ่
เอาโอ้ย
ออกบ่อนะคะ
สิปะ
เออเอาๆๆๆ
อ้าวแพง
อ๋อ
อ่าเธอแห่งปิ่นมาก
อา
<laughs> เอ้าเป็นต่อน้ำออกมาจากภูเลยเนาะ
เออ
เอาๆๆ
นี่
แม่นะเด้
ม่วนซื่นโฮเซลขนาดเลย
เออ
พี่น้องสมบัติธรรมศาสตร์กระดอกกระ
เออ
น้อย
เดียทบอนี่บ่
อื
น้ำใช้ก็
ม
ธรรมชาติ
มาจากภูโดยเฉพาะแบบบ่ต้องสั่งเลย
นี่แม่หมูน้อยแม่
เอ
แม่เทาะเอียงก็ได้
อเป็นตาแพงอีหลีอา
สื่อเลย
ลงไปอีก
โอ้ต้องไปอีกบ่
ผู้หน่วยนี่
โอ้ยอยากเก็บภาพ
อื
เขาเจ้าก็อันนั้น
บรรยากาศหมู่บ้านเนี่ยอยากลงไปเก็บภาพ
ม น้อย
ได้บ่เป็นหยัง
โอ้ย
แม่น
พระเจ้าสิบุญญาโอเค
อืมเรือนเขาเจ้าก็เฮ็ด
บ่
อ๋อไม้หลายเขาเจ้าเฮ็ดงาม
เฮาก็เว้านำในบ้านเขาเจ้า
อืม
อ่า
เขาเจ้าก็พาเลาะบ่เป็นหยังดอก
ขอเที่ยวขอชมหน่อยเด้อเนาะ
อืม
ตรงไปอีกบ่นี่
ตรงพูนได้
คุณแล้ว
น้อย
ผู้ภาคบอลตรงนี้ออกไป
ป๊าดยังบ่ได้ฮอดหม้องเช้านี่คือสิหนาวพอสมควรเขตนี้
มานำนักเรียนข้างกับ
โอ้
โอ้
นักเรียนบ่ไปโรงเรียน
นักเรียนบ่ไปโรงเรียนแล้วนายครูมานำ
แม่นแม่น
ชีวิตของครูบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
เออ
มานำ
อา
น้อยก็ลำบากพอสมควรเพราะว่า
คืออยากให้เด็กน้อยมีอนาคตเนาะ
แม่น
อุ้ยผู้บ่าวเจ๊
แม่น
จะมาตาย
ป๊านั่งจุ้มกันอยู่บ่น่ะ
เห็นอยู่นี่ฮะ
อืม
อ่าอยากเล่นน้ำ
ผู้บ่าว
ใกล้จะฮอดโรงเรียน
บรรยากาศงานเนาะ
เด้โรงเรียน
บ่อนที่
เขาต้องได้จอดรถลงพี่เอารถขึ้นนี่คือสิบ่ได้
น้อย โอ้เอารถขึ้นมาได้บ่
รถขับมาได้
แม่น
ขึ้นมาได้เบิ่งเลยฮะคุณบ่มีทาง
โดย อื
อาๆ
ขึ้น
ม
ทางปวดเออ
โรงเรียนก็อยู่ไกลไกลเนาะไกลพอสมควรเพราะว่าเข้า
แม่น
มาทางนี้บ่ได้นะซอนทางทางนี้
มานี่ก็
ทางไปนี่สิเขาเจ้าสิพาไปตาทางไป
โอ้พาไปตาดมื้อนี้สิลุยตาดทางพี่เลยบ่นี่
จังว่า
โอ
เขาเบิ่งมาแล้
้
ว
อ้าว
อื
น่า
มเด็กหน่อย
น่า
โอ้เฮาก็ดีใจแหม
ป๊าด
เออ
ดีใจที่ได้มาเห็นได้มา
ดีใจเด้ลงดีใจแฮง
ได้
พี่น้องป้องปา
อืม
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วปะลุงเอ้ยป๊าไปเขตภูเขตผาเลยนี่ อืม พอมีได้มานำรอบนี้
สวัสดีพี่น้อง
ดีใจบ่
โดยสวัสดีดีใจหลาย
โดยดีใจเพิ่นว่าที่ได้มาเห็น
ที่ บ่เคยเห็นพี่น้อง
บ่เคยเห็นก็ได้มาเห็นได้มาพ้อเนาะอืมเครื่องของเฮาเตรียม เต็มเปี้ยอยู่กับบ้านรถพุ่นละผู้ <coughs> ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจที่ได้มาเห็น อ่าเบิ่งได้ มีแต่เขตภูผาป่าไม้เฮาผ่านมาก็หลายลูกแล้ว โอ้เป็นเดินขาวๆเด้น่ะ น้อย อืม <coughs> สะออนเขาเจ้าอยู่ใกล้ภูใกล้ผาแบบแต่ยังมีไฟฟ้าได้ใช้อยู่ก็ยังดี
ดีดีแต่ยังมีไฟเนาะ
เส
น้อย
สะออนแต่ว่าใกล้ภูแต่บ่มีหน้าให้เฮ็ดได้พี่น้อง
บ่มีหน้าให้เฮ็ดใดต้องได้เฮ็ดแบบ
บ่มีหน้าให้เฮ็ด
เขาไปเฮ็ดอยู่
เฮ็ดกับผู้ใดเลี้ยวขึ้นไปพุ่นน่ะทั้งมันโน่นพุ่น
ฮู้ สันโนนอยู่พู้ โอ้
เข้าเราเห็นหน้าที่
แม่น โอ้น่ะ เพิ่นไปเห็นผู้ชายที่ <laughs> ที่อาบน้ำอยู่นั่นแหละแบบว่าซื่นตานอนแล้วนะเจ๊
สื่อตานอนเราบ่เคยเห็นพี่น้องนะบ่เคยเห็นผู้ชายอาบน้ำครั้งแรกในชีวิตที่เห็นผู้ชายอาบน้ำที่จะเห็นแต่
ได้ ป้า
บ่บอก
ข้อยฮู้เด้ข้อยฮู้เด้ <laughs> ได้
บ่บอก
ได้ แบบว่าธรรมชาติสุดๆบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเห็นอ้
เด็กน้อยมันยังบ่ฮู้ภาษา
รู้ภาษาเล็กน้อยบ้านนอก
าแบบ
จะ
แหน่
อื
มีอะไร
ม
บ่ลงไปสอบ
บ่ฮู้จักอายบ่ฮู้จัก
น่ะ
ป๋า
อาย
มัน
น่ะ
ขนาดนั้น
อ่ะย่างไปบ่ไกลเติบเลย
ป้าทำไมเฮ้ย
เอื้อยเพิ่นเข้าไปหาประสานกับ นายครู เพิ่นอยู่
ของมาทำไมน้อย
อ่ะ <laughs> จัดจัดจักคืนจักใดบ่ <laughs>
บ่ได้นอนแบบเฮาอยากเบิ่งธรรมชาติแบบ
โอ
นี่เพื่อนนั่นนี่เลยเขากลางเต็นท์นอนได้นี่
้ ได้
ดีใจ
เข้ามาลิ้นเธอร้อย
<coughs> เฮือนซานบ้านซ่องฮะเขาจะมาแล้วบ่
อือหา
อืมน่ะ
โดยสบายดี
โอ้สบายดี
ได้ น่ะ
ในบ้านก่อนบอกแล้วเพิ่นว่ากันเห็นเพิ่นมาแหละมาเลยเด้อว่ะ
โอ้โดย
โดย
โดย
ไปนั่นแน่
ครูก็ป๊าดได้มาอยู่ไกล
ฟัง อ่า
โอ้
เจ๊เหยื่อมาเลยเด้อ นะฮะ เหยื่อของซุมอาเจมาแล้ว
อย่างคนมันมีผัวอยู่แถวบ้าน
นะฮะ <laughs>
ไล่ได้เด้เนาะ
เนาะ
เบาๆใจเย็นๆ
แค่นี้เคลียร์พี่เคลียร์กันสิกับ
เห็นเขาเจ้าตักน้ำกินแวบๆอ๋อ
อันนี้ก็จะตักอยู่นี่
น้ำกินบ่หรือน้ำใส่
น้ำกิน
สบายดีแม่นะ
น้ำกินน้ำ
สบายดีสบายดี
อ๋อน้ำในฟูลงมา
โอ้
มันลงมาตลอดเลยเนาะ
เฮ้ย
ตู้เลี้ยงตู้กินบ่
มันงามเลย
โอ้เอาไปเอาไปกินเลยปะ
อ๋อ
เอ้า
เอามันออกมาได้ไดนี่
ท่อมันมาจากไสนี่
บุตรภู ต่อลงมาตะพู
มาแต่ภูภูป๊าดเบิ่งเนี่ยภู
เนี่ยไปลำบากกับเศร้า
อืม
มันมาเป็นบาทเนาะ
น่ะ
แค่มีคนเอาต่อมันคงเซาเนาะ
โอ
มีบอลเดียวเนี่ย้บ่
ไล่บ้านเลย
หลายบ่อนอยู่เนาะเพราะว่า ว่าเป็นกลุ่มๆหลายเฮือนจังบ่อนหนึ่งเนาะ
อืมนั่นน่ะ
นี่
บาทแห้งก็แห้งเนาะ
เจ้เป็นสิซีเบิ่งว่า <laughs> มาเห็นของแปลกมาตื่นตาตื่นใจโอ้
จะตุ๊กกินก่อนได้
แม่นโอ้ต้มก่อนบ่
บ่แม่นใส่ไฟฟ้าได้พี่น้อง
แม่นมาแบบอัตโนมัติเลยนะ
นี่นะท่านนี่กับอยากปิดนะ
โอ้ปิดไว้ก็ได้บ่แม่นนะ
เด้มันปิด
อ๋อ
เขาเจ้าพังมาได้นี่เนาะ
แม่น เขาจะฟังมาอืม แบบสบายสบายเลยนะเนาะ
อืม
ดีดีดี
ที่สมมันก็
โอ้มันอยากสมๆบ่
อืม
อืม
ออกไปว่า
ได้
การนำกอกเข้าแหละ
โอ้ได้ได้ได้
เศร้า
แม่นต้องสัมผัสให้ฮู้ให้เห็นทุกอย่าง บ่แม่นน้ำทั่วไปได้น้ำลงมาแต่ภูแล้วเนาะ
โอ้ยมาแต่
อ๋อได้
มันได้
แม่น น้ำอัศจรรย์
แต่พักหนึ่งก็ไม่ได้ลงเด
โอ้กว่าสิมาฮอดเด็กๆก็บ่แม่นเรื่องง่าย <laughs> อ่า
เอาคือมาพี่ลูก
ยาวก็บ่มีเสื้อขาวก็บ่มี อืม ยามหนาวก็อยู่แบบนี้เลย กว่าสิมาฮอดเนี่ยก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยบ่รู้ไงป้าวิวธรรมชาติ อืม
แม่
แม่นกว่าสิมาฮอดมาถึงก็ป้า บ่แม่นเรื่องง่าย
ภูลงภู
ได้อ๋อเครื่องยอกน้ำบ่นั่นน่ะ โอ้
เครื่อง
<laughs> อ้า ได้ เนี่ย มาหอดมาถึงกำลังสิเตรียมแจกของให้เด็กๆแล้วเนาะนะ นะ ซอยกันแจกกว่าสิมาฮอดจุดนี้บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอด ต้องกราบขอบคุณและขอบใจลุงบอยที่พามา มามีความสุขมามีเห็นรอยยิ้ม ของ น้องนักเรียน เนาะ แม้ว่าเพิ่นก็ดีใจและตื่นตาตื่นใจหลาย ที่ได้หับ เลย ที่ได้หับเครื่องหับของหับขนมนมเนย มีนมมีมาม่า เนยแล้วก็ขนมอีกหลายๆแนว เฮาก็ตื่นตาตื่นใจหลายที่ได้มาเห็นเนาะ เนาะสิได้ขออำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคน